คลิปนี้มีเสียงกรี๊ดและ jump scare นะครับ ระวังหูแตกกันด้วย ดีครับเหล่าคนดูที่น่ารักทุกท่าน ผม เอิ่ม ช่วงนี้เราเจอกันค่อนข้างบ่อยเลยเนาะทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมี Fnaf Fan Game ใหม่ๆ ปล่อย demo ออกมาให้ลองเล่นกันเยอะมากๆเลยละ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่สามารถอดใจที่จะรอนำเสนอให้กับพวกคุณได้ดูกันว่าเกมใหม่ๆพวกนี้เนี่ยมันน่าสนใจมากแค่ไหน และใช่ครับ พอเกมออกใหม่มาเยอะเนี่ย ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ย ผมคิดว่าเราคงจะได้เจอกันบ่อยหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ ผมหมายถึงผมนี่แหละที่ต้องเตรียมตัวไว้ให้ดี ไม่งั้นเตรียมเข้าโรงพยาบาลแน่นอน ก็นะทำงานไปด้วยทำคลิปไปด้วยมันก็จะเหนื่อยหน่อยแหละครับ แต่ทำไงได้อะใจมันรักนี่ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้ไปเห็น Fnaf Fan Game ที่น่าสนใจเขาให้ครับ ซึ่งมันก็คือเกมที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้ นั่นก็คือ Teddy Sheep ยี่สิบสี่ เวอร์ชัน Demo นั่นเองครับ เกมนี้ทำโดย Icie ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ และมันคือการรีเมคของเกมในชื่อเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าผมไม่รู้จัก original มาก่อนเลย และเกมนี้เพิ่งลง demo ได้แค่ สี่ วันเท่านั้น แต่สิ่งที่ผมสนใจเกมนี้มากกว่าเกมอื่นเลยก็คือ งานภาพที่ใช้ภาพแบบยุค PS1 ผมเห็นแล้วมันทำให้ผมรู้สึก nostalgia สุดๆ รู้สึกว่าเหมือนหวนคืนสู่วัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง และใช่ครับผมชอบงานภาพแบบนี้ มันคลาสสิกสำหรับผมมาก ใครโตมาในยุค PS1 เนี่ย ผมเชื่อว่าพวกคุณน่าจะเข้าใจดีกันเลยละ ยิ่งงานภาพแบบนี้มาอยู่ในรูปแบบเกมที่เรารักนั่นคือ Five Nights at Freddy's แล้วล่ะก็ มีเหรอจะไม่สนใจน่ะ จริงๆแล้วมันก็มีอีกเกมหนึ่งนะครับที่คล้ายกัน ซึ่งผมก็รอตัวเต็มอยู่ นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Visiting Fazbear Remaster ผมได้เล่นตัว demo ของเกมนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าหากใครยังไม่ได้รับชมก็ไปหาดูกันได้ หรือไม่ก็กดคลิกที่ตัว i ด้านบนมุมขวาได้เลย เอาละเริ่มเกมกัน เอ๊ะ มันมีทริปให้ดูด้วยฮะ คลิกเพื่อ interact space bar เพื่อเลิกใช้สิ่งของนะครับ เช่นแบบเอ่อ มอนิเตอร์หรือว่าหน้าหน้ากาก ถ้าหากคุณเห็นเขาในกล้องไหนแล้วก็ให้กดคันโยกด้านขวามือของคุณ เพื่อที่เป็นการแฟดเขา แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากเพื่อไล่มันไปที่อื่น มา อ๋อ นี่ไงหน้ากาก อ่า กดคลิกเพื่อใส่แบบนี้เลย แล้ว space bar เพื่อเอาลงมอนิเตอร์นะครับ อุ้ยแต่บอกเลยนะว่าผมชอบภาพมาก หวังว่าเกมมันคงไม่ค้างนะ เลเวอร์ อ๋อ นี่ไง ด้านขวามือของเรานะฮะ มันเหมือนเกมสมัยก่อนแบบสมัยก่อนจริงๆเลยอะ่ะ ผมชอบแบบนี้ โอเค กดสับ ไงต่อ มันอยู่นี่ปะ นี่ปะ สับคันโยก เฮ้เฮ้ ตรงนี้คือตรงกลางหรือเปล่า เราไม่มีเอ่อไฟเลย อ๋อ ตอนนี้ตีหนึ่งแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชี พันนั้น <coughs> อย่าดูอย่างเดียวสิ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อที่จะทำให้ผมได้มีความสุขกับการทำคลิปให้พวกคุณได้ดูกันด้วยนะ กดไลค์นะมันกดง่ายๆแถมฟรีอีกด้วย ถ้าหากกดให้แล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ผมกำลังจะฮันนั่นแน่เลย <laughs> โอ้ย เข่ากระแทกโต๊ะเจ็บชิบหายเลย คือเราต้องกดเลเวอร์เสร็จปุ๊บ แล้ว เราก็ต้องเอ่อ นี่กดปุ๊บ แล้วเราก็ต้องใส่หน้ากากอย่างนี้ป่ะ เฮ้ยทำไมใส่หน้ากากแล้วมัน What the f อ่ะ อยู่นี่ กดปุ๊บ ใส่หน้ากาก นี่ อ่า เออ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  ไหนบอกว่าถ้าหากเห็นในกล้อง เออไหนเอ่ย หายครับ หรือว่าผมอ่านผิดวะ สงสัยต้องไปดูใหม่แล้ว ตอนแรกอะผมคิดว่าการที่เราสับเลเวอร์เพื่อแฟดอะ จะทำให้มันไป แต่จริงๆแล้วมันแฟดแค่ด้านหน้าของเรานี่เองครับ นะ และการใส่หน้ากากอะคือการไล่มันไปครับ ตัวนี้น่าจะชื่อว่า Teddy นะ คือเหมือนจะไม่ใช่ animatronic แต่เออเป็นมาสคอตหรือเปล่า หายหายแล้วเว้ย ใส่ มาแล้วดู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 สิฮะ ดูสิฮะ ไปยัง เอโอ อาจารย์เอตัวเองเอ้ยตัวไปแล้ว โอ๊ยกลับไปนั่งที่เดิม มีห้องข้างๆขวาเราด้วยนะเนี่ยห้องนี้แต่มันปิดตายอยู่นะครับ ซึ่งใน demo ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ แต่เอาจริงๆอะผมชอบการภาพแบบนี้จริงๆอะปฏิเสธไม่ได้จริงๆเลยที่ผมโคตร nostalgia แต่ผมเอ่อคิดว่า gameplay มันอาจจะยังง่ายไปหน่อยมั้งนะ มั้งนะเฮ้ยมันแค่ demo จะไป อะไรขนาดนั้นนะจริงมาก มายังยัง ไปสิ โอเค เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว แล้วเออไอ้ข้างบนของอันนี้คืออะไรอ่ะมันมันคืออะไรครับไม่ทราบเลย อ๋อแบตเตอรี่หรือเปล่า แบตเตอรี่หรือเปล่าอันนี้หกโมงแล้วนะ หกโมงแล้วนะ อ้าวชิบหายแล้ว เอ่อ ยัง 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 ยังไม่เลิกงานเหรอ เอ่อ พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชี คือถ้าหากตรงนี้หายไปเราค่อย เอ่อ กดสับสวิตช์แล้วก็ใส่หน้ากาก ง่ายๆครับ เกมนี้ง่ายๆเลยอ่ะ ง่ายมาก โอเค ไปยัง ไปยัง เออ ดีมากเจ้าเด็กน้อย ไปทีก็กลับไปไกลเลยอะ ในห้องนี้ไม่มีอะไรฮะ ผมคิดว่า <laughs> ผมคิดว่าต้องวนรอบหนึ่งแน่นอนเลย เหมือนกับ ที เจ โอ ซี แบบ demo อะ ที่แบบ สิบสอง ชั่วโมงป่ะ ต้องแบบแฟด Freddy สิบสอง ครั้งอะ Damn แบบ damn มากเลยนะ หน้ากากแบบนี้มันทำให้ผมนึกถึง Phobia เลย Phobia Awakening ที่เราต้องหยิบเอาจากโต๊ะเอาเองนะครับ ผมอยากได้ปกเท่ๆอ่ะ ผมขอลองแบบนี้ก่อนนะ โอเค หวังว่าตะกี้ผมจะแคปภาพปกทันนะ ฮะ ชักอยากจะรู้เลยครับว่า เวอร์ชันคลาสสิกของเกมนี้มันเป็นยังไง คือถ้าหากมันให้เรารับมือแค่ตัวเดียวแล้วก็มันไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าหากเอ่อมีหลายตัวขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าเกมมันน่าจะ challenge มากกว่านี้นะ โอเค อันนี้ สิบเอ็ดโมงแล้วนะ เออ ตามหลักตามการน่ะ นี่แน่ โอเค เหลืออีกชั่วโมงเดียวฮะ เราก็เปิดตรงนี้ไว้ แค่นั้นแหละ เฮ้ย เกมนี้มันจะสั้นขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่คลิปของ Mr.Umm เนี่ยจะสั้น เออ สั้นสคริปต์ก็ดีนะ ผมจะได้ไม่เหนื่อยมาก <laughs> ถือว่าเป็นคลิปดูเล่นๆไง เยี่ยม วู้ฮู้ คงไม่มีแค่ night เดียวหรอกใช่ไหมครับ ใช่ไหม นี่อาจจะเป็น Fnaf Fan Game ที่สั้นที่สุดในช่องของผมเลยนะเนี่ย เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับ ผมคาดหวังว่ามันจะได้อะไรมากกว่านี้จาก demo ตัวนี้ แต่เข้าใจครับว่ามันยังเป็น demo อยู่ ดังนั้นผมก็ทำได้แค่รอตัวเต็มแหละครับผม ถือซะว่านี่คือการนำเสนอเกมที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ดูกันแบบสั้นๆ และชิลๆกัน แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะสั้น แต่ผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่วันเราก็จะได้เจอกันอีกแน่ และแน่นอนครับ ถ้าตัวเต็มมาผมก็จะเล่นเกมนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็ตามครับ ผมก็จะเล่นเกมนี้ เกมนี้นี่มันเด็กเส้นชัดๆ เอาละต้องขอขอบคุณเหล่าคนดูที่น่ารักที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ถึงคลิปจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็ไม่มีสาระอะไรเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณเหล่า member ที่น่ารักของผมด้วยนะครับ พวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีความหมายกับผมมากๆเลย เหล่าคนดูคนไหนเนี่ยสนใจสนับสนุนผมในฐานะ member แล้วก็สามารถสมัครเข้ามาเป็น member ได้เลยนะ คุณจะได้เข้า Discord ของผมเอาไว้คุยกันแบบ ชิลๆ และก็มีชื่อของคุณอยู่ในช่วงขอบคุณท้ายคลิปแบบนี้ด้วย แต่ถ้าไม่สะดวกแล้วก็พวกคุณสามารถสนับสนุนผม โดยการกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ และแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ YouTube ได้ผลักดันคลิปของผมออกสู่สาธารณะมากยิ่งขึ้น เอาละต้องบอกลากันแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ จะเป็นเกมอะไรก็โปรดติดตามรอรับชมได้เลยนะ ส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อน บ๊ายบายครับ